ก่อนเดินทาง
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา ที่ถนนคนเดินที่เมือง
ฉางชา
ฉางชา
สวัสดีค่ะ สองเฒ่าจะเล่าเรื่องอีกแล้วค่ะ
วันนี้ สองเฒ่า อยากจะไปเที่ยวที่จางเจียเจี้ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ บินไปที่ เมืองฉางชานะครับ จาก สุวรรณภูมิเรานะครับ สำหรับเมืองฉางชานะครับ เป็นเมืองบ้านเกิดของ เหมาเจ๋อตุงนะครับ ก็ถ่ายรูปแล้วก็เป็น เมืองที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เมืองจีนนี่ใหญ่ใหญ่เกือบทุกเมืองนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเดินทางกลับครับ ก็เลย ถ่ายรูปกันแบบสบายๆนิดนึงครับ เขามีเวลาให้เรา 1 ชั่วโมงนะครับ หลัง จากนั้นก็จะขึ้นเครื่องบินกลับ เป็นการท่องเที่ยวที่หลังจากเราเที่ยวที่ จางเจียเจี้ยมาแล้วก็ไปเกือบทุกที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยสบายๆครับ
เดินทาง
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามา ที่ถนนคนเดินที่เมือง
ฉางชา
ฉางชา คนยังไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่ามัน เวลามันประมาณเท่าไหร่
16:50
ครับเขามีเวลาให้เรา1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงที่นี่
ครับ
ฉางชาเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของประธานเหมาเจ๋อตุง
ประธานเหมานะครับ ตรงนี้ใกล้ๆ
ทุกที่ทุก แห่งจะมีอาจจะมีอาจจะเห็นรูปปั้นของประธานเหมาเจ๋อตุง
ครับ นี่เป็นบรรยากาศ 360 องศานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเดินต่อไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดิน ข้ามมาอีกฟากหนึ่งของ ฝั่งตรงข้ามเมื่อสักครู่นะครับ ย่านนี้คนค่อนข้างจะหนาแน่นกว่า ด้านที่ผ่านมานะครับ นี่ก็จะมีรูปปั้น
ประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าไม่เหมือนเหมา <laughs> นะครับ หรือเป็นเหมาตอนหนุ่มก็ไม่รู้นะครับ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคครับ
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ